รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบภูมิภาค รายการที่จะแบ่งปันไอเดียความรู้และแรงบันดาลใจในการทำเกษตร วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่สวนมะพร้าวน้ำหอมป้าคอนอำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก คุณผู้ชมครับ มะพร้าวน้ำหอมไม่ได้ขึ้นชื่อในเรื่องของความหอมหวานชื่นใจเท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นพืชเศรษฐกิจที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรมากมาย อย่างเช่นที่สวนแห่งนี้ครับ เขาได้มีการปรับเปลี่ยนพื้นที่จากท้องทุ่งนา ให้กลายเป็นสวนมะพร้าวสร้างรายได้ได้ตลอดทั้งปี นอกเหนือจากนั้นนะครับก็ยังสามารถแปรรูปเป็นสินค้าต่างๆ ได้มากมายหลากหลายเมนูด้วยกันนะครับ แต่เบื้องหลังของความสำเร็จครับไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่วันเดียว แต่เกิดจากการลองผิดลองถูกจนกลายเป็นสูตรสำเร็จของเจ้าของสวนแห่งนี้ เดี๋ยววันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาหาคำตอบกันนะครับว่ากว่าที่สวนแห่งนี้จะประสบความสำเร็จได้ เขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง เราไปหาคำตอบนี้ได้ในรายการครับ มะพร้าวน้ำหอมมีความโดดเด่นอยู่ที่กลิ่นหอมเฉพาะตัวของน้ำมะพร้าวที่เกิดจากสารธรรมชาติในเนื้อผลทำให้เมื่อเปิดลูกออกก็จะได้รับรู้ถึงกลิ่นหอมหวานสดชื่นทันทีนะครับ กว่าที่จะได้น้ำมะพร้าวน้ำหอมหนึ่งลูกต้องอาศัยทั้งความรู้ความใส่ใจและหัวใจที่รักในอาชีพเกษตร
จากตอนแรกเนี่ยเหมือนเราพี่เขาอะเห็นแม่เขาทำนาอยู่คนเดียว พื้นที่นาประมาณหกสิบไร่เขาก็เลยเหมือนแบบ ให้เขาหยุดทำเขาก็ไม่หยุด เขาก็เลยเหมือนค่อยๆลดพื้นที่การทำนาลงค่ะ ก็เลยมาเป็นปลูกมะพร้าวน้ำหอมค่ะ พืชที่แบบมันไม่ต้องดูแลเยอะอะค่ะ อืม ก็คือเขาคิดว่าเป็นมะพร้าว คือเหมือนเราแม่เขาอยู่คนเดียว คือถ้าเกิดปลูกมะพร้าวไว้เนี่ย คือมันไม่ต้องดูแลเยอะ มีแต่คนเขาบอก เขาก็เลยคิดว่าปลูกทิ้งไว้ แล้วเดี๋ยวถึงเวลาก็เก็บผลเองอะไรเงี้ยค่ะ ช่วงที่ก่อนที่เราจะมาปลูกมะพร้าวเนี่ย เหมือนเรามีปลูกดีปีก่อน ปลูกดีปี แล้วพอดีมาเจอน้ำท่วม ปัญหาน้ำท่วม เราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นมะพร้าว แล้วก็แต่ช่วงระหว่างที่รอมะพร้าวโตเนี่ย เราก็จะมีปลูกมะละกอฮอลแลนด์ เอาไว้เป็นร่มของมะพร้าว เพราะมะละกอเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณสองปี แล้วก็พอเราพอมะละกอหมดมะพร้าวก็จะโตพอดี พื้นที่ตรงเนี้ยค่ะ มันจะประมาณสามสิบไร่ ทีนี้พี่เขาก็จะมีแบ่งเป็นปลูกมะพร้าว แล้วก็มีเป็นไผ่หวาน มีเป็น มะปราง มะปรางไข่หวาน แล้วก็เป็นนา แล้วก็เป็นแบบบ่อน้ำอีกสองบ่อค่ะ ช่วงแรกเนี่ยเรายังไม่ คือเราปลูกเราก็เหมือนแบบยังไม่ค่อยดูแลอะไรเยอะ เราคิดว่าเหมือนปลูกแล้วก็เดี๋ยวเขาก็โตของเขาเอง พอเราเริ่มเหมือนเริ่มมาเจอปัญหาช่วงปีที่เขาเริ่มติดจั่นแล้วก็ติดลูก เหมือนลูกมันไม่ค่อย เหมือนมันติดจั่นแต่ว่าดอกเนี่ยมันร่วงออกหมด แล้วก็เลยมาดูว่าทำไมมันก็เลยค่อยๆศึกษาดูว่าทำไมมันถึงร่วงหาสาเหตุอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ค่อยๆมาปรับปรุงแก้ไขเอาค่ะ แล้วก็เรื่องความหวานความหอมอะไรเงี้ยค่ะ จุดเด่นเนี่ยก็คือมันจะเป็นอ่าเราปลูกมะพร้าวน้ำหอมก้นจีบ มันจะมีความหวานความหอมที่มันเห็นได้ชัดเจน ซึ่งตรงนี้เนี่ยคือจะเป็นสิ่งที่ลูกค้าบอกกับเราว่ามะพร้าวของเราเนี่ยมันจะมีทั้งความหอมแล้วก็น้ำหวานค่ะที่ที่แตกต่างจากที่เขาเคยไปซื้อมาค่ะ เราเราเข้าไปในกลุ่มของ Young Smart แล้วเพื่อนๆในกลุ่มของ Young Smart เนี่ยจะเป็นคนเหมือนเป็นพี่เลี้ยงให้ คอยช่วยแนะนำว่าต้องทำอะไรยังไง แล้วพอเพื่อนมาเข้ามาเที่ยวที่สวนเนี่ย เพื่อนก็มองว่าที่สวนเนี่ยมีอะไรหลายๆอย่างที่สามารถที่จะทำทำทำได้ค่ะ เหมือนอย่างเช่นการทำปุ๋ยหมัก การปลูกพืชในอีกหลายๆอย่างอะค่ะ ตรงนี้เนี่ยเหมือนเราจะมีฟาร์มวัวอยู่ และทีนี้เราก็เลยใช้มูลของวัวเนี่ยมาทำเป็นเป็นปุ๋ยเป็นส่วนผสม แล้วก็เศษวัสดุที่เราพวกทางมะพร้าว พวกกะลามะพร้าวที่เหลือเนี่ยใส่เครื่องบดสับ แล้วก็เอามาทำเอามาหมักรวมกับขี้วัวที่เศษพวกเศษฟางเศษขี้วัวไอ้พวกขี้วัวเงี้ยค่ะ มาทำเป็นปุ๋ยอีกทีนึงเพื่อที่จะเอากลับมาใช้ต่อเอามาใส่พวกต้นไม้ที่เราปลูกในสวนเนี่ยค่ะ ในอนาคตเนี่ยเหมือนพี่เขาวางแผนไว้ว่าอาจจะทำเป็นเอ่อเป็นเป็นรีสอร์ทแล้วก็ทำเป็นเหมือนสถานที่ท่องเที่ยว เป็นร้านอาหารเป็นคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะในในอนาคตแล้วก็เปิดให้คนข้างนอกเนี่ยเข้ามาดูได้ค่ะ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้ไปรู้ที่ไปที่มาของสวนแห่งนี้กันแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมพาทุกคนมาลุยสวนมะพร้าวกันหน่อยนะครับว่าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมารู้ถึงเทคนิควิธีการดูแลสวนมะพร้าวให้ได้มีคุณภาพแล้วก็มีรสชาติที่หอมหวานครับคุณพี่วลัยลักษณ์ครับที่สวนของเราปลูกเป็นมะพร้าวพันธุ์อะไรนะฮะ
เป็นมะพร้าวพันธุ์ก้นจีบจ้ะ
ก้นจีบ
ก้นจีบใช่ค่ะ
แล้วลักษณะพิเศษของเขาคืออะไรฮะ
อ่ามะพร้าวก้นจีบเนี่ยมันจะตูดมันจะเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็อย่าง อย่างเนี้ยค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะ
อ๋อก็คือเขาจะนูนๆออกมา
มันจะเป็นสามเหลี่ยมอย่างงี้ใช่นูนๆ อา
ครับ
อย่างงี้ แล้วก็ลักษณะเด่นของเขาที่เห็นชัด ก็คือว่าเขาจะมีความหวานความหอม
อืม ครับ
ที่ ที่ชัดเจนค่ะ
ครับ แล้วถ้าสมมุติว่าผมอยากจะลองปลูกมะพร้าวสักหนึ่งต้นอย่างเงี้ยครับ ผมต้องเริ่มจากอะไรบ้างครับ
อ่า เราก็เริ่มจากการ การวางแปลนก่อน แล้วก็วัดขนาด
ครับ
ทำร่อง แล้วก็เตรียมดินค่ะ
ครับ
แล้วก็ ก็ แล้วก็ปลูก
ครับ
ปกติได้ค่ะ
แล้วแต่ละร่องเนี่ยครับ เราปลูกประมาณกี่ต้นครับ
แต่ละร่องเนี่ย อันเนี้ยประมาณ สิบ กว่า ประมาณ สิบหก ต้น แต่จริง
ครับ
ๆ แล้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเหมือนพี่เขาปลูกถี่ไปหน่อย เพราะว่าทีแรกเนี่ยด้วยความที่ว่าตรงนี้เนี่ยเหมือนเราไม่
อืม
ไม่มีความรู้
ครับ
เราก็เลยเหมือนลองดูว่า เฮ้ย ปลูก แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า อ่า มันไม่ดีเราก็อาจจะตัด ตัดต้นหนึ่งเพื่อที่ให้ต้นมันห่างขึ้นค่ะ
อืม ครับ
แต่เนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าโดยมาตรฐานเนี่ยเขาจะปลูกประมาณ เจ็ดคูณเจ็ด
อ๋อ เจ็ดคูณเจ็ด
ไร่หนึ่งเนี่ยมันก็จะได้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ต้น
อ๋อ
ค่ะ
ครับ นี่ก็คือวิธีการปลูกในเบื้องต้นนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วดินนะครับ เรามีวิธีการเตรียมดินยังไงครับก่อนที่จะเอาป่ลูก
อา ดินเนี่ยเราจะขุดหลุม แล้วก็รองก้นหลุมด้วย อ่า ขี้วัว
ครับ
ค่ะ
ขี้วัวนี่ก็คือเป็นวัวจาก
เป็นขี้วัวตาก วัวจากที่ส
จาก ที่
ฟาร์มของเราเองใช่ค่ะ
ฟาร์มเราครับ
อืม
แล้วเรามีการนำมูลวัวอย่างเงี้ยครับ มาผสมหรือว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างครับ
เรา เราก็จะเอาไปตาก แล้วก็เหมือนเอาไปแช่น้ำให้ ให้ความเค็มเนี่ยออกก่อน แล้วก็มาพักทิ้งไว้ แล้วก็หมักพวกน้ำหมัก พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มารองก้นหลุม
ครับ ครับ
หมักพวกจุลินทรีย์ พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แล้วหลังจากที่เราปลูกแล้วเนี่ย การให้น้ำของเขาอย่างเงี้ยครับ เราให้เขาบ่อยมากแค่ไหนครับ
อ่า ช่วงแรกเนี่ยเราจะให้เขาเช้าเย็น
อืม
ค่ะ แล้วก็ปกติเหมือน เหมือนพืชทั่ว ๆ ไปอะค่ะ
ครับ
พอเขาเริ่มเหมือนติด อ่า เหมือนอยู่ได้แล้วเนี่ย เราก็จะวันหนึ่งก็รดครั้งหนึ่งค่ะ
อืม ครับ เขาชอบน้ำไหมครับมะพร้าว
มะพร้าว อ่า ชอบน้ำค่ะ ล แต่ว่าอย่างอันเนี้ย คือเหมือนร่องน้ำเนี้ย
ครับ
เขาก็จะเติมน้ำให้เต็มร่อง เพื่อที่ว่าพอมันโตแล้วเนี่ย รากมันจะ ก็จะไปดูดน้ำในในร่องเอง
อ๋อ ครับ รากเขาก็ถึงแม้ว่าเราจะไม่รด แต่ว่าเขาสามารถดูดน้ำจากคลองที่
เขาสามารถที่จะดูดน้ำขึ้นมา ใช่
ขึ้นมาหล่อเลี้ยงต้นของเขาได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วไอ้พวกศัตรูพืชหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่สวนเรามีไหมครับ
อ่า มีค่ะ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะใช้ บางทีเรา ก็มีใช้สารฆ่าแมลงบ้างแต่นิดหน่อย
ครับ
แล้วส่วนใหญ่เนี่ย อย่างด้วง คือที่สำคัญเนี่ย
อืม
เราก็จะใช้เกลือโรย เหมือนเกลือโยนเข้าไปที่ยอด
ครับ
ของต้น แล้วก็สลับกับการใส่ลูกเหม็น
เออ ครับ
ลูกเหม็นเราก็จะใส่กลีบ ตรงระหว่างกลีบ
ครับ
แล้วก็ อ่า แล้วก็มีใช้ยาเส้น
ครับ
เราจะใช้ยาสูบเนี่ยค่ะห่อเป็นกระดาษ
ครับ
อ่า กระดาษ กระดาษทิชชู่
เออ
แล้วห่อ แล้วก็เอามายัดกับกลีบเพื่อไล่แมลง
อ๋อ ก็คือมันจะทำให้แมลงมันฉุน
ฉุน แล้วมันก็จะไม่มา
แล้วก็หนีไป
ใช่ค่ะ
อ๋อ ครับ แล้ว กว่าที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างเงี้ยครับ เราต้องใช้ระยะเวลานานแค่ไหนครับ
อ่า มะพร้าวเนี่ย ถ้าช่วงประมาณปีที่ สอง เข้าปีที่ สาม เนี่ย มะพร้าวจะเริ่มติดจั่น
ครับ
ปีที่ สาม เข้าปีที่ สี่ มะพร้าวก็จะเริ่มตัดได้
อืม
อย่างของเราเนี่ย ปีที่ สาม เข้าปีที่ สี่ เนี่ย คือมะพร้าวมันจะดกมาก
ครับ
อ่า แล้วก็พอมาปีที่ ห้า เราก็เจอปัญหาแบบเหมือนมะพร้าวขาดคอ
โอ้
ใช่ค่ะ เราก็เลยเหมือนค่อย ๆ แก้ แล้วก็ปรับไปเรื่อย ๆ
ครับ
ค่ะ
ก็คือลองผิดลองถูกกว่าที่จะได้ขนาดนี้
จน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ แล้วเราปลูกมากี่ปีแล้วครับ
อ่า อันนี้ หก ปีแล้วค่ะ
โอ้ หกปี
หก ปีปีนี้ปี เข้าปีที่ หก
ครับ
ค่ะ อ่า
ปีที่ หก
อันนี้เนี่ยตอนแรก ถ้าช่วงระหว่าง ช่วงระหว่างปีเนี่ย ช่วงหน้าฝนเนี่ย พอเราเอาถอด ถอดน้ำออกแล้วเนี่ย ถอดสปริงเกอร์ออกแล้วเนี่ย
ครับ
เราก็จะใช้ช่วงฤดูฝนเนี่ย
ครับ
รดน้ำ อ่า ใส่ปุ๋ อ่า ช่วงฝนเนี่ยใส่ปุ๋ย
ครับ
มันก็จะมีใส่ปุ๋ย ใส่ขี้ไก่ แล้วก็โรยเกลือ
ครับ
ค่ะ จากที่ว่าพอปีที่ สี่ เนี่ย เหมือนมะพร้าวมันขาดคอ เราก็เลยมาศึกษาดูว่าเพราะอะไร
อืม
อืม แล้วก็จากก่อนหน้านั้นน่ะ ความหวานเนี่ยมันก็จะไม่ได้ขนาดนี้
อืม
เราก็เลยศึกษาแล้วก็ค่อย ๆ ปรับมาเรื่อย ๆ ค่ะ
ครับ ก็คือฤดูการเก็บเกี่ยว อย่างเงี้ย เราสามารถเก็บเกี่ยวได้ทั้งปีเลยใช่ไหมครับ?
อ่า ถ้ามะพร้าวสมบูรณ์เนี่ย มันจะเก็บได้ตลอดเลยแต่จะเป็นช่วงที่มีมากกับน้อยแค่นั้น
อืม อ๋อ
ช่วง เอ่อ ช่วงปลาย ต้นปี ช่วงมกรา กุมภาเนี่ย มะพร้าวก็เริ่มแบบ เหมือนเริ่มยัง ยังไม่ได้เต็มที่
ครับ
แล้วก็มันก็จะค่อย ๆ เพิ่มผลผลิตขึ้นมาเรื่อย ช่วงประมาณพฤษภา
ครับ
พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหา
อืม
อืม ประมาณช่วงเนี้ยค่ะมะพร้าวเต็มที่เลย
ครับ อ๋อ ก็คือให้ผลผลิตแบบเต็มที่
เยอะมาก ใช่
แล้วความหวานความหอมที่เขาให้เราอะครับ เขาให้เราทั้งปีหรือว่าเป็นช่วงฤดูของเขา
อ่า อยู่ที่การดูแลของเราค่ะ
อ๋อ อยู่ที่ว่าเราจะควบคุม
เราจะบำรุงเขาแค่ไหน จากที่เราศึกษา
อ๋อ
ที่ ที่เราลองผิดลองถูกมา
ครับ
ค่ะ คือตอนเนี้ยเหมือนกับว่า พอถ้าเกิดเรื่องการใส่ปุ๋ยเนี่ย เขาบอกว่าเหมือนใส่ปุ๋ยปีนี้ มันจะให้ผลผลิต เอ๊ย ให้ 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 ให้ผลเราปีหน้า
ครับ
มันจะไม่เหมือนพืชทั่วไปที่ว่า อ่า ใส่ปุ๋ยมาเดือนหนึ่งก็เห็นผล หรือ สอง เดือนก็เห็นผล แต่อันนี้เหมือนเขาจะไปเห็นผลอีกปีหนึ่ง
อา อ๋อ กว่าที่เขาจะดูดขึ้นไปหล่อเลี้ยงลูกข่องเขาให้แบบ
ใช ใช่
มีรสชาติที่หอมหวาน อย่างเงี้ย มันต้องใช้ระยะเวลาถึง
ค่ะ
หนึ่ง ปีเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วการตลาดของ ของเราอะครับ เราเป็นยังไงบ้างครับ?
การตลาดตอน ตอนเนี้ยมะพร้าวอะ ถ้า ถ้าสังเกตจากทางบ้านแพ้วพวกเนี้ย คือมะพร้าวจะล้นตลาด แล้วก็คือเหมือนราคาจะต่ำมาก
ครับ
แต่ของเราเนี่ยโชคดีที่ว่าสวนเนี้ย คือแถว แถวในพิษณุโลกเนี่ยจะไม่ค่อยมีสวนใหญ่เท่าไร
อืม
เราก็เลยเหมือน อืม มะพร้าวที่เราได้เนี่ยเราจะไปแปรรูป
ครับ
เน้นการแปรรูปมากกว่า เพราะว่าราคามันถูก เราก็เลยเหมือนเอามาเพิ่มมูลค่าโดยการแปรรูป
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ก็คือนอกจากจะขายเป็นลูกสดๆแล้วเราก็ยัง
อ่าผลสดแล้วก็เอามาแปรรูปด้วยใช่ค่ะ
แปรรูปเป็นสินค้า แล้วการจำหน่ายอะครับ คือเราเอาไปวางขายที่
อ่า
ในห้างด้วย
ใช่ค่ะ คือตอนเนี้ยเหมือนเรามีจำหน่ายเอาไปวางอยู่ที่ท็อป ที่ ที่ท็อปเซ็นทรัลค่ะ แล้วก็ เอ่อ ตอนเนี้ยเรามีเพิ่ง เอ่อ ไปเพิ่มที่วางจำหน่ายอยู่ที่ท็อป อ่า เซ็นทรัลนครสวรรค์
ครับ
ค่ะ
โอเคครับ แล้วการเลือกผลผลิตอย่างเงี้ยครับ ให้มีคุณภาพก่อนที่เราจะเก็บเกี่ยวเราต้องดูยังไงครับ
อ่า อันเนี้ยค่ะ เราจะดู อ่า อย่างทลาย เขาเรียกทลายน้องทลายพี่
อ๋อ
ถ้าอย่างอันเนี้ยเป็นทลายพี่ข้างบนก็จะเป็นทลายน้อง
ครับ อ๋อ คือข้างล่างจะเป็นพี่ ข้างบนจะเป็นน้อง
ใช่ข้างบนก็จะเป็นน้อง
ครับ
ถ้าลูก ถ้า ถ้าข้างบนอะค่ะ ลูกประมาณอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้อาจจะแก่ไปสักนิดนึง
อืม
ค่ะ คือมันจะลูกเล็กกว่านี้หน่อย
ครับ
ค่ะ มัน ตรงเนี้ยเราก็จะตัดได้เลย
อ๋อ ประมาณนี้ อันนี้คือประมาณกี่เดือนครับพี่
อ่า ตัวเนี้ยค่ะ ประมาณถ้ามะพร้าวที่ติดจั่นแล้วก็พอมันติดลูกเล็กเนี่ยประมาณหกเดือน
ครับ
ถึงจะตัดได้
อืม
ค่ะ นานอยู่เหมือนกัน
ครับ แล้วไอ้ผลที่เขาแก่อย่างเงี้ยครับ เราเอาไปทำอะไรครับ
ที่แก่ อ๋อ ถ้าอันไหนที่เราตัดไม่ทันเนี่ย เราแก่เนี่ย แก่เนี่ย เราก็จะตัดแล้วก็ทำเป็นมะพร้าวขูดขาย ใส่กล่องแล้วก็แพ็คขาย
อืม ครับ
ค่ะ
โอเคครับ
คือเราสามารถที่จะเอาไปแปรรูปได้หมด
อืม
เราก็เลยไม่ห่วงว่า เอ่อ มันจะไม่ ไม่แก่หรือจะอ่อนเกินอะไรเงี้ยค่ะ
แก่หรือว่ามันจะอ่อน ครับ
เราเอาไปแปรได้หมดทุกขั้นตอนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คุณพิวลัยลักษณ์ครับ สวนที่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยแน่นอนว่าจะต้องมีคนที่ดูแลเยอะมากๆ เรามีการจ้างแรงงานยังไงบ้างครับ
อ่า เราจะจ้างคนในพื้นที่ให้เขาเข้ามาช่วยดูอย่างตัดแต่งกิ่งเงี้ย เดือนหนึ่งเราก็จะทำครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ อ่า พวกใส่กันด้วงกันอะไรเงี้ย ก็คือเดือนหนึ่งเนี่ยเราก็จะมีจ้างคนเข้ามา
ครับ
ช่วยทำตรงนี้ค่ะ
อ๋อ ก็คือเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนให้คนในพื้นที่แถวนี้เนี่ยเขามีรายได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค คุณผู้ชมครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปดูว่าผลิตภัณฑ์ที่สวนแห่งนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างครับ ในแต่ละหยดของมะพร้าวน้ำหอมมีมากกว่าความหวานชื่นใจ คือเป็นพืชเศรษฐกิจที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตของเกษตรกรไทยมาอย่างยาวนาน และเมื่อความคิดสร้างสรรค์มาผสานกับความกล้าที่อยากจะทดลองเพื่อเรียนรู้ ผลมะพร้าวธรรมดาธรรมดาก็กลายเป็นผลไม้แปรรูป เพิ่มมูลค่าให้กับคนปลูก เพราะการแปรรูปไม่ได้เปลี่ยนแค่มะพร้าวให้เป็นของใหม่ แต่เปลี่ยนชีวิตคนปลูกให้มีคุณค่าแบบไม่สิ้นสุด คุณผู้ชมครับนอกจากที่เราได้ไปเดินลุยสวนกันมาแล้วนะครับตอนนี้ผมได้ยืนอยู่กับพี่วลัยลักษณ์อีกเช่นเคยนะครับพี่ครับนี่คือผลผลิตที่เราได้นำมาแปรรูปใช่ไหมครับมีอะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ ก็เริ่มจากมีเป็นมะพร้าวแก้วค่ะ
ครับ
มะพร้าวแก้วเนี่ยเราจะใช้มะพร้าวที่ อ่า เราปั่นไม่ได้ เราก็เหมือน
อืม
แต่มันไม่ใช่มะพร้าวแก่เลย เขาเรียกมะพร้าวทึนทึกเอามาทำเป็นมะพร้าวแก้ว
ครับ
เป็นมะพร้าวแก้วโบราณ
อืม
มันจะมีความแบบนิ่ม นิ่มกว่ามะพร้าวแบบแก้วก่อนหน้านั้น
ครับ ก็คือเป็นสูตรของทางร้านเลยใช่ไหมครับครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วตัวต่อไปล่ะครับ
ตัวต่อไปมันก็จะเป็นตัวพุดดิ้งมะพร้าวอ่อน ตัวนี้เนี่ยเราจะใช้น้ำมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการทำ
อืม
เราจะไม่ใช้น้ำ น้ำผสมเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นตัววุ้น
ครับ
อีกเหมือนกัน ตัววุ้นเราก็ใช้น้ำมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันที่ใช้ในการทำ
อืมอันนี้เห็นใส่เนื้อของเขาลงไปด้วยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะ มันจะเป็นเนื้อ เนื้อมะพร้าว เนื้ออ่อน
ครับ
คือเราจะ แล้วก็จะมีเนื้อที่เยอะ
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นนมมะพร้าว
ครับ
ค่ะ ตัวนี้นมมะพร้าวเราเพิ่งทำขึ้นมา
อืม
ไม่นานนี้เองค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยใช่ไหมครับ
ตัวใหม่ล่าสุดเลยใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นน้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะตัวนี้
ครับ
แล้วก็เป็นมะพร้าวถอดเสื้อหรือมะพร้าวคว้าน
ครับ
ค่ะ
แล้วผลผลิตที่เราได้เนี่ยนะครับที่เรามาแปรรูปเนี่ยเราวางจำหน่ายที่ไหนบ้างครับ
อ่า หลักๆเลยก็คือจะอยู่ที่หน้าร้านของเรา แล้วก็จะมีที่ท็อป
ครับ อืม
เซ็นทรัลพิษณุโลก
ครับ
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้น้ำมะพร้าว อ่า เฉพาะน้ำมะพร้าวเนี่ยเรามีไปเพิ่มอยู่ที่ท็อปสาขาไอเซ็นทรัลที่นครสวรรค์ค่ะ
ครับ อืมแล้วการตลาดของเขาอะครับพี่ผลสดกับผลที่เรานำมาแปรรูปอย่างเงี้ยครับการตลาดเขาเป็นยังไงบ้างอะครับ
อ่า ถ้าเป็นผลสด ถ้าในช่วงที่มะพร้าวเยอะๆเนี่ย ราคามันจะต่ำมาก
ครับ
ค่ะ แต่ถ้าเรานำมะพร้าวแล้ว อ่า ถ้าเรานำมาแปรรูปเนี่ย มันจะเพิ่มมูลค่าให้เราได้เยอะเลย
ครับ
ค่ะ แล้วก็เราก็จะไม่ต้องไป อ่า โดนพ่อค้าคนกลางกดราคาด้วย
กดราคาอืม
ใช่ค่ะ
<chuckles> ใช่ครับแล้วเรามองอนาคตการทำมะพร้าวน้ำหอมของเรายังไงบ้างครับในอนาคต
ในอนาคตเนี่ยเหมือนเรา อ่า เราจะต่อยอดจากสวนมะพร้าวเนี่ยทำเป็นพวกรีสอร์ท เป็นคาเฟ่
ครับ
เป็นร้านอาหารนะคะ
อืม
แล้วก็อาจจะเพิ่มผลผลิตที่แปลกๆใหม่ๆเข้าไปอีกเลยค่ะ
ครับ ถ้าคนสนใจอยากจะเข้ามาชมที่สวนอย่างเงี้ยครับเรามีช่องทางหรือว่าเบอร์โทรติดต่อยังไงบ้างไหมครับ
อ่า ถ้าจะเข้ามาชมที่สวนเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ที่เพจสวนมะพร้าวน้ำหอมป้าคอน หรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่เจ็ เจ็ดสี่ หกเก้าศูนย์หก ค่ะ
ครับ พี่วลัยลักษณ์ครับ แล้วความสุขในการทำเกษตรอย่างเงี้ยครับ หลังจากที่เราตอนแรกเนี่ยคือเรากลับมาจากกรุงเทพใช่ไหมครับแล้วเรามาปรับเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้สร้างเป็นสวนมะพร้าวอะครับ
ใช่ค่ะ
เรามีความสุขยังไงบ้างครับ
อ่า ตรงเนี้ยเหมือนกับเราได้อยู่กับธรรมชาติ แล้วก็พอเราปลูกเหมือนเราได้ทำในสิ่งที่
ครับ
ที่เราอยากทำ แล้วเราได้เห็นผลผลิตของเขาออกมาแล้วเนี่ย มันรู้สึกแบบมัน มัน มันมีความสุขว่า เฮ้ย เออ เราทำได้นะ
อืม
แต่พอ แต่ทั้ง ๆ ที่ว่าไม่รู้ว่าผลผลิตนั้นน่ะมันดีหรือไม่ดี
ครับ
เราก็จะมาค่อย ๆ ถ้าเจอปัญหาตรงไหนเราค่อย ๆ มานั่งแก้มาอะไรอย่างงี้ทีหลังค่ะ
ครับ
มันก็คือเหมือนทำให้เราได้เรียนรู้ แล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อย ๆ อะค่ะ
ครับ สุดท้ายครับอยากให้พี่วลัยลักษณ์ครับฝากถึงข้อคิดหรือว่าแรงบันดาลใจถึงคนรุ่นใหม่หน่อยครับว่าซึ่งปัจจุบันนี้คือเขาทำงานประจำที่อ่ามีความกดดันมีแรงกดดันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่กล้าที่จะตัดสินใจออกมาทำอาชีพเกษตรซึ่งปัจจุบันก็คือคนรุ่นใหม่ก็ออกมาทำกันเยอะอยากให้พี่วลัยลักษณ์ฝากถึงข้อคิดตรงนั้นหน่อยครับ
ใช่ค่ะ ก็การทำเกษตรไม่ได้ยากอย่างที่คิด คือแค่เรามีใจรัก แล้วก็อยากที่จะทำแค่นั้นค่ะ แล้วทุกอย่างมันก็จะ
ครับ
ถ้าเจอปัญหาเนี่ยเราก็จะสามารถแก้มันไปได้
อืม
ค่อย ๆ แก้ไปทีละนิดทีละหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมครับจากสวนมะพร้าวเพียงหนึ่งต้นกลายเป็นสวนมะพร้าวที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้นะครับซึ่งไม่ได้เกิดจากเพียงแค่ดินอย่างเดียวที่หล่อเลี้ยงลำต้นให้กลายเป็นมะพร้าวที่ได้คุณภาพนะครับแต่เกิดจากการที่เราใส่ใจแล้วก็ลงมือทำจริงๆกว่าที่จะประสบความสำเร็จได้ในวันนี้ วันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณพี่วลัยลักษณ์มากๆนะครับที่พาผมลุยสวนแล้วก็ให้ความรู้แล้วก็แรงบันดาลใจกับคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมครับเวลาของรายการรอบภูมิภาคก็ได้หมดลงแล้วนะครับครั้งต่อไปผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนก็ต้องรอติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมพี่วลัยลักษณ์แล้วก็ทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ